8 ของขวัญที่คุณต้องมอบให้กับตัวคุณเองค่ะ ของขวัญที่1ค่ะ คือความสุขค่ะ ความสุขเป็นสารตั้งต้นของทุกสิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมอบความสุขให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณได้เปรียบมากๆ ฝึกให้ตัวเองมีความสุขวันนี้ ด้วยการละทิ้งพลังงานเชิงลบได้แล้ว เลิกคิดลบแล้วก็ยิ้มก็มีความสุขได้เลยค่ะ สิ่งที่2คือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ คุณจะต้องเริ่มออกกำลังกาย เริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ เริ่มดื่มน้ำพักผ่อนเพียงพอรวมถึงการหายใจด้วย เพื่อสุขภาพของคุณในการใช้ชีวิตคู่กับคุณไประยะยาวค่ะ สิ่งที่3ค่ะที่คุณจะต้องมอบของขวัญให้กับตัวคุณเองนะคะ นั่นคือสุขภาพจิตใจที่ดีค่ะ คุณสังเกตไหมว่าทุกครั้งเลยที่จิตใจของคุณมันไม่ดีอ่ะมันหมดความสุขและรู้สึกว่าไม่ได้มีผลลัพธ์ดีๆอะไรในชีวิตเลย ดังนั้นเนี่ยไม่เอาเนาะให้จิตใจของเราแข็งแรงไปด้วยค่ะ ด้วยการรักษาสภาพจิตใจของเราดูสิ่งที่ดี คิดสิ่งที่ดี อ่านสิ่งที่ดี ฟังสิ่งที่ดีให้เยอะค่ะ สิ่งที่4ที่คุณจะต้องมอบของขวัญให้กับตัวคุณเองนะคะ ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆซะบ้างค่ะ ถ้าเกิดคุณทำงานแล้วก็กลับบ้านทำงานกลับบ้านนอนทำงานกลับบ้านนอนเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลย ลองเปลี่ยนจัดเวลาไปหาเวลาของความสุขของตัวเองบ้าง หรือจัดเวลาอยู่กับคนที่คุณรักบ้างนะคะ เพื่อชีวิตคุณจะได้รู้คุณค่าของตัวเองมากกว่านี้ว่าคุณยังมีอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะ และมันก็สร้างความสุขให้กับคุณมากมายเลยค่ะ สิ่งที่5ค่ะ ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองเลยนะคะ คือซื้อของขวัญให้ตัวเองซะบ้างเถอะจ้ะ ทุกปีทุกเดือนทุกเทศกาลอาจจะให้คนอื่นตลอดเลยนะ แต่ให้ตัวเองแล้วก็คิดเยอะจริงๆครูซันไรส์ก็เป็นคนหนึ่งที่คิดเยอะกับการให้ตัวเองมาก ดังนั้นให้ตัวเองนะ ปีนี้ตั้งใจทำงานเพื่อตัวเองซะบ้างเนี่ยจ้ะตัวเธอ สิ่งที่6ค่ะ ของขวัญที่คุณจะต้องให้ตัวเองนะ คือคำพูดที่ดีค่ะ จากนี้เป็นต้นไปไปยืนหน้ากระจกแล้วบอกตัวเองบ่อยๆ หัดชื่นชมข้อดีของตัวเอง เลิกด่าตัวเองได้แล้ว เป็นการให้ของขวัญตัวเองในปีนี้กันนะคะ สิ่งที่7ค่ะ การให้ของขวัญตัวคุณที่สำคัญมากที่สุดนะ คือการเปิดรับความคิดด้านดีเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดรับด้านดีเข้ามาในชีวิต โอกาสดีๆก็จะเข้ามาหาคุณด้วยและนั่นนะคะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของของขวัญที่พิเศษที่สุดในชีวิตของคุณเลยก็ได้ ของขวัญที่8ที่คุณจะต้องให้กับตัวคุณนะคะ นั่นคือความสงบสุขในจิตใจค่ะ มี peace of mind เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกสงบสุขในจิตใจ คุณจะรู้สึกเลยว่าทุกวินาทีของคุณมีความสุขง่ายมาก และเจ้าความสุขง่ายมากเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญชั้นเลิศสำหรับชีวิตของคุณเลยค่ะ ครูซันไรส์เชื่อว่าถ้าเกิดคุณได้ยินคลิปนี้ คุณเองก็จะตัดสินใจที่จะมอบของขวัญให้กับตัวคุณเองนะคะ ไม่ต้องถึง 8 ข้อก็ได้ อย่างน้อย 3 ใน 5 ข้อก็เยี่ยมแล้วนะคะ แต่ถ้าจะดีสุดยอดไปเลยสำหรับปีนี้ เริ่มต้นที่จะให้ตัวเองอย่างน้อย 8 ของขวัญดีๆนี้เลยนะคะครูซันไรส์สร้าง 21 วันที่ดีที่สุดในโลกและ 21 วันนี้ให้จักรวาลแสนดีนำเงินมาให้ สามารถทำให้คุณมอบของขวัญให้กับตัวคุณเองได้อย่างแน่นอนค่ะ เพียงแค่เรียนรู้คลิปวันละ1ครั้งนะคะคอร์สนี้ให้ฟรีมูลค่า 89,000 บาท ขอฟรีที่ @krusunrise69 969 เต็มใจมอบของขวัญให้กับทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณครูซันไรที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่